ก็มาบอกประชาชนครับ บอกว่า เราก็ทราบอยู่ ว่ามีปัญหา รัฐธรรมนูญนี้มีปัญหา แต่ถ้าไม่รับ ไม่ลงประชามติรับก็ไม่มีเลือกตั้ง ถ้าหากว่าไม่รับ คมช.ก็อาจจะเอารัฐธรรมนูญฉบับไหนก็ได้ที่อาจจะเป็นเผด็จการกว่านี้มาใช้ก็ได้ ทำขู่กันแบบนี้เลยครับ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นี่อภิสิทธิ์นี่พูดชัดเจนเลยเวลาไปหาเสียงเลือกตั้งผมก็เห็นครับว่ารัฐธรรมนูญมีปัญหา เลือกตั้งเข้าไปผมพร้อมจะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเต็มที่มาถึงวันนี้บอกว่าแก้ไม่ได้ ไอ้ประชามติที่ทำกันไปนั้นมันเป็นประชามติลวงโลก เป็นประชามติที่ไม่ใช่ประชามติเป็นประชาธิปไตยจริง เพราะมีทั้งกฎอัยการศึกมีทั้งเงื่อนไขบังคับว่าถ้าไม่รับไม่มีการเลือกตั้งถ้าไม่รับจะเอารัฐธรรมนูญที่เลวร้ายกว่านั้นมาใช้ จึงเป็นประชามติที่เชื่อถือไม่ได้แต่ว่า ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญคราวนี้ที่รัฐบาลเสนอก็ดีที่ประชาชนเสนอก็ดีพรรคการเมืองเสนอก็ดี เขาก็บอกว่าให้ไปลงประชามติเหมือนกันนะครับเขาก็แฟร์ทีเดียวบอกว่าเอาคุณอ้างว่าผ่านประชามติมา ถึงแม้ว่าประชามตินั้นจะเป็นประชามติลวงโลกแต่คราวนี้แก้ก็จะให้ลงประชามติเหมือนกันให้ประชาชนตัดสินแล้วจะผิดตรงไหน อันนี้ถือว่าเป็นประชาธิปไตยที่สุดแล้ว สุรพลกับพวกก็บอกว่า ทำไมไม่ลงประชามติเสียก่อนจะแก้ ผมถามพี่น้องประชาชนหน่อยว่า ถ้าลงประชามติก่อนจะแก้ไขก่อนที่สสรจะแก้ จะลงมติว่าลงประชามติกันว่ายังไง ลงประชามติว่าจะให้แก้ เสร็จแล้วแก้ออกมาเป็นยังไงประชาชนยังไม่รู้เลยลงประชามติไปยังไงนี่ สุดท้ายต้องไปลงประชามติอีกรอบหนึ่งอยู่ดีสิว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย พี่น้อง เดินเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าเขาขายเสื้อผ้าอยู่ ยังไม่ได้ดูเสื้อผ้าเลย คนขายเสื้อผ้าบอกว่า เฮีย ถอดเสื้อผ้าแล้วโยนไปทิ้งถังขยะเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปในร้านหาเสื้อให้ใส่ พี่น้องก็ไม่รู้เสื้อนั้นมันตกลงร้านนี้ขายเสื้อผู้หญิงหรือผู้ชายยังไม่รู้เลยอาเฮียจะเข้าไปบอกให้ถอดเสื้อผ้าทิ้งไปแล้ว ถ้าจะถอดเสื้อ พี่น้องจะไปซื้อเสื้อใหม่ถ้าจะเปลี่ยนเสื้อต้องรู้ก่อนว่าจะเสื้อใหม่มันจะเป็นแบบไหน ประชามติก็เหมือนกัน จะลงประชามติต้องให้ประชาชนเขารู้ก่อนว่าร่างรัฐธรรมนูญออกมาแล้วหน้าตามันเป็นแบบไหนมันถึงจะยุติธรรมให้ประชาชนเขาตัดสินใจว่า จะเอารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันหรือจะเอาฉบับใหม่ที่ร่างเพราะฉะนั้นการไปให้ลงประชามติในขั้นตอนสุดท้ายนั้นถูกแล้วเอามาอ้างไม่ได้เลยว่าต้องลงประชามติก่อนไม่มีสาระไม่มีความหมายการลงประชามติก่อนบอกให้แก้เสร็จแล้วพอแก้แล้วแก้แล้วถึงเวลาแก้จริงๆแก้เป็นเผด็จการมากขึ้นทำยังไงล่ะ มันก็ไปตัดสินกันที่การลงประชามติขั้นสุดท้ายนั่นเองที่เขาทำไว้ก็ถูกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ที่พูดกันนี่ ฟังแล้วผมดูแล้วก็ฟังไม่ขึ้น มีการเอาคำพูดนะครับมาบอกว่า คนนี้ไปปราศัยที่นั่นคนนั้นไปปราศัยที่นี่รู้สึกในคำคัดค้านของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีอ้างผมด้วยบอกว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญมาตรานั้นมาตรานี้เพื่ออย่างนั้นเพื่ออย่างนี้ ไอ้ที่ไปพูดเนี่ยว่าคนนั้นไปปราศัยอย่างนั้นอย่างนี้ผมไปปราศัยอย่างนั้นว่าจะแก้อย่างนั้นอย่างนี้ เป็นความเห็นที่คุณพูดได้ เป็นความเห็นที่คุณไม่เห็นด้วยได้ แต่มันไม่สามารถเป็นเหตุผลเพื่อที่จะบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันจะไปล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตรงไหนเลยแม้แต่น้อย พูดง่ายๆว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไปใช้เวทีศาลรัฐธรรมนูญ และบังเอิญ ทีวีพวกเขาก็ถ่ายทอด ก็หลอกด่าฝ่ายตรงข้ามเล่น เท่านั้นเอง เวลานี้เป็นแบบนี้ครับวันนี้ที่เกิดขึ้น จับความได้ว่า ผู้ร้องก็ดี พยานของผู้ถูกร้องก็ดี ไม่สามารถอธิบายได้ว่าแก้รัฐธรรมนูญกับล้มรัฐธรรมนูญเป็นยังไง ล้มการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแปลว่าอะไรก็ชี้แจงไม่ได้ วันนี้ ที่คุยกันนั้นที่เขาไปโต้กันอยู่นั้น มันแสดงให้เห็นว่า พวกผู้ร้องก็ดีพยานของผู้ถูกผู้ร้องก็ดี มีความคิดร่วมกันอย่างหนึ่งครับ คือพวกเขามีความคิดว่า จะให้ประชาชนไทย มาร่างรัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญกันไม่ได้ต้องให้พวกเขาเท่านั้นเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญ เวลายึดอำนาจแล้วใครเขียนล่ะ ก็พวกคมช.หาคนมาเขียนทั้งนั้นพวกนี้บอกว่าดีวิเศษ พอเวลาประชาชนจะเขียนเขาบอกว่าประชามติมาแล้วจะไปให้ผู้แทนประชาชนจะไปให้สสรมาร่างได้ยังไงสสรจะมาจากไหนครับ มาจากประชาชนประชาชนจะเลือกมา แล้วสุดท้ายขั้นสุดท้ายลงประชามติใครไม่ชอบ ก็ไปลงประชามติคว่ำ ทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มันเป็นประชาธิปไตยเพียงแต่เขาไม่ยอมเพราะว่ามันเป็นประชาธิปไตยเพราะประชาชนจะมาเป็นผู้กำหนดกติกาของประเทศนี้ พี่น้องครับวันนี้มีเรื่องที่เกิดขึ้น ที่น่าสนใจ คือในการพิจารณาไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่า อาจารย์ชูศักดิ์สิรินิล นี่ผมเปิดตำราเพราะว่าจะต้องอ่านว่าเขาพูดอะไรกัน อาจารย์ชูศักดิ์สิรินิล ก็ซัก ถามนายจรัญภักดีธนากุล ถามนายจรัญว่า ท่านเนี่ย เคยแสดงความเห็นไว้ใช่ไหม ว่า รัฐธรรมนูญที่ท่านร่างอยู่นั่นน่ะคราวนั้นคุณจรัญแกเป็นคนร่างด้วย ที่ท่านร่างอยู่นั่นน่ะ สามารถแก้ไขได้ และจะแก้ทั้งฉบับก็ได้เพียงแต่ให้แก้มาตรา291ซะเหมือนที่ทำในอดีต ท่านเคยพูดอย่างนี้ไว้ใช่ไหม ผมนี่ยืนยันได้ว่านายจรัญนี่พูดชัดเจนเพราะว่าวันนั้นนายจรัญเนี่ยดีเบตหรือโต้วาทีกับผมผมเป็นฝ่ายบอกว่าไม่เอารัฐธรรมนูญจรัญบอกว่ารับไปก่อนเถอะครับอยากแก้ทั้งฉบับก็แก้ได้แก้291เลยเขาบันทึกเทปไว้หมดและก็เผยแพร่ไปทั่วประเทศทั่วโลกหมดแล้ว ผมก็นึกว่าคุณจรัญนี่แกจะเก่งกาจ หาทางออกหลบเลี่ยงว่าเอ๊ะวันนั้นสถานการณ์เป็นอย่างหนึ่งวันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งหรืออะไรก็ไม่รู้ ปรากฏว่าพิจารณากันไป มีการพัก เปิดมาตอนบ่าย นายวสันต์สร้อยวิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญมาแจ้งให้ทั้งสองฝ่ายทราบผู้ร้องกับผู้ถูกร้องทราบว่า นายจรัญภักดีธนากุลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ขอถอนตัวจากการเป็นองค์คณะตุลาการทั้งห้า ทั้ง5สำนวน ทั้ง5สำนวนขอถอนตัวไปแล้ว เขาบอกว่าเพื่อให้เกิดความเพื่อความเป็นกลาง เพื่อความเป็นกลาง ก็จะเหลือองค์คณะอยู่8ใน9นะครับ8ใน9ทีนี้ก็มีข้อมูลค้นกันมานะครับ วันที่18สิงหาคม 2554 นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์อันนี้มาจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ น่าจะไม่โกหกละเพราะว่าเป็นฝ่ายเดียวกัน นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นยังไม่เป็นประธาน กล่าวถึงกรณีที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2550 ว่า หากรัฐบาลต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ควรแต่งตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญชุดที่ 3 คือสสร3ขึ้นมาทำหน้าที่เพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมดและนำส่วนดีของรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 มาปรับใช้ไม่ใช่นำรัฐธรรมนูญปี 40 มาใช้ทั้งหมด อันนี้พูดคล้ายจรัญ ภักดีธนากุลเลยนะ ต้องถอนไหมเนี่ยประธาน ถอนตัวไหมประธานศาลรัฐธรรมนูญเคยพูดไว้แล้วอ่ะแล้ววันนี้จะทำยังไง ประธานศาลรัฐธรรมนูญนี่เมื่อเร็วๆนี้ครับปลายเดือนมิถุนายนนี่เอง เขาไปจัดสัมมนาจัดเสวนากับผู้สื่อข่าว เป็นรายการศาลรัฐธรรมนูญพบผู้สื่อข่าว เพื่อชี้แจงเรื่องต่างๆรับรองได้ครับว่าเวลามีคดีอยู่แล้วศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลไหนก็ตามมาจัดเสวนากับผู้สื่อข่าวเนี่ย ไม่มีที่ไหนในโลกอันนี้คือ Amazing Thailand ครับ อันเขาเรียก Unseen Unseen คือหมายว่ายังไม่เคยมีใครเห็น แต่ไม่ใช่ Unseen Thailand นะ Unseen in the world คือหมายความว่าไม่มีใครเคยเห็นในโลกทำแบบนี้ครับ ขออภัยใช้ภาษาอังกฤษไปหน่อยผมธรรมดาปราศัยไม่ชอบใช้ภาษาอังกฤษเลยแต่ว่าบางทีคนฟังชอบแนะนำภาษาอังกฤษมาเดี๋ยวนี้คนฟังก็ทันสมัย ประธานศาลรัฐธรรมนูญเกิดไปพูดเรื่องคำร้องขึ้น นะครับ ในการเสวนาและเป็นข่าวทั่วประเทศเลย ประธานศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า ก็ไปดูนี่มาถึงตอนหนึ่งนะครับบอกว่าก็ไปดูที่เขาทำกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ พิจารณาดูจากที่อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เห็นว่าเป็นไปได้รัฐสภาเขาขายขาดไม่รับคืน คือเป็นการแก้ไขที่เปลี่ยนแปลงวิธีการแก้ไม่ใช่แก้ทีละมาตราแต่แก้ทีเดียวเลยตั้งแต่มาตรา1จนถึงมาตรา300แล้วก็รัฐสภาก็โยนว่าเป็นเรื่องของสภาร่างรัฐธรรมนูญบอกไม่รู้แล้วแต่สสรแก้เสร็จแล้วก็ไปเลือกสสรหมดเงินอีกหลายพันล้านบาท แล้วก็บอกว่า โดยบอกว่าไม่แตะต้องหมวด1หมวด2แล้วถ้าเขาร่างมาแล้วแตะขึ้นมาจะทำยังไง ก็มาบอกไม่เป็นไรเพราะในร่างนี้ถ้าร่างเสร็จมีประธานสภาจะนำเข้ารัฐสภาอีกแต่ประธานรัฐสภาไม่ส่งเข้ารัฐสภาแล้วเอาไปลงประชามติเลยจะมีผลไหมครับเรื่องเปลี่ยนแปลงการปกครอง มาบอกให้เชื่อประธานสภาถ้าเราเชื่อตัวบุคคลก็ไม่ต้องมีกฎหมาย แล้วก็พูดอะไรต่อไปอีกรวมความว่า ประธานรัฐสภามีความเห็นเหมือนผู้ถูกร้องทุกประการประธานศาลรัฐธรรมนูญมีความเห็นเหมือนผู้ถูกร้องทุกประการนั่นเอง